นู่นอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปตรงแก่งนั้นเดี๋ยวเราก็ไป ตรงนู้นใหญ่มาก
ตามมานี่เลยตามมานี่เลย มีไซส์ โอ้โหตึงน้ำด้วย <laughs> เอาสายเบอร์ครึ่งก็เอา
โหใหญ่
หมด action
งัดให้ลอยครับแล้วก็ช้อนหางงัดให้ลอยช้อนหางนะช้อนหางนะ
ช้อนหางเธอต้องเข้าตรงหาง
งัดไปใกล้ก่อนอย่าเพิ่งช้อนอย่าเพิ่งช้อนงัดให้ใกล้ให้ปลามันลอยให้หัวมันลอยครับให้หัวมันลอย
เข้าตะข่าย โอเคอ้าว
แล้วช้อนหางเลย
หาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวกลาง
อ้าว
ขอ gripper หน่อย gripper หน่อย มันหมดแล้วแหละ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมโอ้โห ได้สองเลยเนี่ย
ปลารับแขกตัวนี้เล็ก
โอ้โห
นี่ปลาเล็กปลารับแขก
ปลารับแขกไซส์สอง
รับแขกจริงๆนี่ไซส์นี่เล็กนี่ถือว่าเล็กเลย
สุดยอดจริงๆเลยไตเอ
นี่ถือว่าปลาเล็กปลารับแขกธรรมดาเลย
อืม ไม่ทันเลย
เฮ้ยน้ำมาเขาจะเห็นปิ้นป้อนแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย
โอ้โหหายากเลยนะเดี๋ยวนี้
แพงนะผมขายอยู่ตัว800 1,000อ่ะ
โอ้ย
คือ
แน่นอน ได้ไหม มาดูสิ เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวขอใกล้ๆอีกทีได้ปะ เดี๋ยว นอนเอา แรงจริง อุ้ยยังตามมาของเลย ครับ มันอยู่ทั่วแหละ เอาให้หมดให้หมดก่อน
ตกเองช้อนเองเลย
เธอตีเลยตีไป
แป๊บนึง
เดี๋ยวจัดการเอง
แป๊บนึง อย่าเพิ่งบังคับได้ไหม
หมดยังน้อง หมดแล้วก็หมด โอ้โห
ก็ยังเป็นไซส์รับแขกอยู่
ไซส์รับแขกเลยอะ ขออีกลูกได้ปะ โอ้โห
หันมา ก็ยังคงเป็นไซส์รับแข
ไซส์รับแขก
ก
หอมเจ๊ แน่นๆเลย
เปียก
ต้องเอาเหยื่อรุ่นนี้มาตีนะพวกเรา พยายามซื้อเหยื่อรุ่นนี้มาตีปลาจะได้กัดง่ายๆ
ไม่มีนะ
<laughs> ซื้อเลย ปั่นยังปั่นกันไม่พออีกเหรอ
<laughs> ต้องบอกว่าเรามีตังค์ก็ซื้อไม่ได้ <laughs> มีตังค์จะกล้าซื้อหรือเปล่า
อันนี้ เมื่อกี้ปิดป้อนส้มอันนี้ดีบีส้ม ของดีทั้งนั้นเลย พอตัวมันใหญ่นะปากมันหนาปากมันหนาอยู่ สู้
ไม่ใช่เหรอ
โดนอีกแล้ว
เล็กๆเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก ปลาตัวเล็กนะตัวเล็ก
เล็กๆปล่อยเด้อ
น้องโชคดีที่น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็ก กัดแน่นๆทุกตัวเลยที่เนี่ย เชิญ โดนกันไปแล้ว โดนกันไปแล้วดาว เบาๆเบามันแรงมันแรงมันแรงปล่อยมัน
อัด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 เดี๋ยวเข้าปลาอัดมาอัดมา
เอ้โหไม่มีอะไรใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้โห
ไปท้ายเรือ
งัดสิงัดงัดออกไปไปเก็บสายงัดออกไปเก็บสายงัดออกไปเก็บสายงัดออกไป้เก็บสายงัดงัด
โอ เบาๆเอ้ยนั่นแหละสวยงาม
โอเค
รอดแล้วดาวรอดแล้ว
เรารอดแล้ว
เบนไปคันไปครับเบนไปคันไปหาน้ำบุ้งครับ
นี่ดีกว่า
โทษน้ำบุ้งจับช็อกลีดเบนไปคันไปชี้ไปคันไป
แล็กเก็ตแล็กเก็ต
เรือมา
ชี้ไปคันไป
โอ้โหเลือดกะเลือดอาบ
กัดจริงกัดเต็ม
อ่ะ ปล่อยสายปล่อยสาย
ให้เขาถือเลยครับ ดาวต้องถือหน่อย
อ่ะ ถือ
ถือกิฟสิ
โชว์
หันมาหันมา หันมาครับหันทั้งคนทั้งปลาเลย นี่ โดนแล้วครับตัวแรกโอเคอ่ะจัดการปลดได้
ขอรูปทางนี้บ้าง
อืม
หันปลามา กว่าจะมาได้ โหนี่ก็โดนแน่ๆเลย โดนแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเหรอ
อัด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 
อัดพี่อัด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 
ได้แล้วเฉย
ว้า
ไม่มีใครช่วยเลยครับ
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
ได้ เก็บสายอีกเก็บสายอีกเก็บสายอีก ยกขึ้นเรือมาเลย
ตัวน้อยปล่อยไปตัวน้อยปล่อยไป
เก่งมาก
เบาๆลูกเบาๆเบาๆนะ
ชูขึ้นมาชูขึ้นมาให้ดูหน่อย นี่โอเคปล่อยได้เลยครับโยนลงไปเลย แต่ชุดว่ายน้ำตกเลย
งั้นเลยเหรอ
ฮะ
ได้คอนเทนต์แน่ๆนั้นน่ะไม่ได้คอนเทนต์ได้ยอดวิวแต่ไม่ได้คอนเทนต์
ช่วงนี้มันติดเหล้าติดกระเจียวอยู่
เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อ่ะซ้ายมาซ้ายมาอย่าให้เขาปาซ้ายมา โดนแล้วโดนอีก โดนแล้วโดนอีกนิ่มๆไว้นิ่มๆไว้นิ่มๆไว้ เฮ้ยลายนี่ดีเว้ย โอ้ยได้ไซส์อีกแล้ว
เก็บสาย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 มาฝั่งนี้เลย
พี่เอพามาโดนอะไรเนี่ย
ติดใบพัดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อัดไปอัดไปไม่เป็นไรอัดมาฝั่งนี้เลยอัดมาฝั่งเนี่ยด้านนี้เลยด้านขวานี่แหละอัดไปด้านขวานี่เลย
ไป
อัดมาเลย ขอยาก
เดี๋ยวมาขานี่เดี๋ยวมาขานี่
นั่นแหละนั่นแหละเก็บสั้นๆนั่นแหละแขวนไว้แขวนไว้ยื่นมาเลยยื่นมาเลย
มาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้
ยื่นมาเลย
โอ้ซุปเปอร์นี้แม่งสั้น น้อง
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โอ้โหใส่ใกล้สองแหละ
อ่ะฮะอ่ะฮะประมาณ2 โลครับใช่
โอ้โห ไม่ต้องถ่ายแล้วมั้งตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าเยอะ
ใช่ใช่ใช่ กดได้เลย
โอ้
ดาวหนูได้เยอะกว่าและใหญ่กว่าแล้วนะ หนูได้ปลาเยอะกว่าได้ใหญ่กว่าด้วยนะ
ฉันไม่แคร์
<laughs>
สีทนได้
ตีไปเร็ว
ตีใส่กูที
ฉันอยู่นี่
หมอตีใส่กูที
เธอเห็นฉันไหมฉันอยู่นี่ เฉียงไปให้เด็กเฉียงออกไปตีเฉียงไปฝั่งนู้น
ตีเผื่อเหยื่อมันทิ้งอ่ะ
อย่างนั้นแหละทางนั้นแหละ อย่างนั้นแหละยาวๆเลยปล่อยไปยาวๆเลยอย่างนั้นแหละ ปิดหน้าลอกหมุนมา กดคันลง กดปลายคันลงมาแล้วหมุนมากดคันลงไว้ โดน
โดน
ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อู้ใหญ่ใหญ่
เห็ น
ใหญ่
ถ้า
อันนี้ใหญ่
มันไปปล่อยไปมันไปปล่อยไปเย็นๆนิ่มๆนิ่มๆ
ค่อยๆอัดค่อยๆอัด งัดคันงัดคันอัดเก็บสายงัดคันอัดเก็บสาย
นิ่มๆป๊าด
อันนี้ใหญ่แน่นอน นะวิ่งสวนแล้ววิ่งสวนขึ้นแก่งแล้ว
เฮ้ย
นะงัดเข้างัดงัดเก็บสายงัด
มาวิ่งมาเนียนๆมาเนียนมา
เก็บสายงัด
โอ้ยได้เรื่องตัวเนี้ย
สู้ให้อยู่สู้ให้อยู่รับรองตัวนี้ใหญ่สุดในชีวิต
โอ้โหสู้ชีวิตหนูเนี่ยแหละ
สู้ให้อยู่สู้ไว้สู้ไว้ งัดไว้งัดไว้งัดลอยไว้ งัดงัดด้วยงัดด้วยอย่ายอมเก็บสายงัดด้วย เอาไม่เท่าไหร่เว้ย2 โลกว่า เก็บสายอีกหน่อยเก็บสายอีกหน่อยแล้วงัด
สายมา
งัดอีกงัดไปทางนู้นดิเอ็นมาข้างหน้าเอ็นมาข้างหน้างัดงัดเอ็นมาข้างหน้า
มาทางนี้มาทางนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ็นคันมาเอ็นคันมาข้างหน้างัดแล้วเอ็นคันมา
เองกันมาให้มันหมดเอาให้หมดเอาให้หมดก่อน เอาให้หมดเลย
ให้มันอยู่ผิวน้ำไว้ให้มันอยู่ผิวน้ำไว้เดี๋ยวมันถูกับท้องเรือเดี๋ยวสายขาด
อย่าให้มันโดนท้องเรือนะ อัดซ้ายไว้อัดซ้ายไว้
2 กว่าเกือบ3เลยนะ
อุ้ยอยากถ่ายรูปใช่ไหม
เบนมาได้ เบนไปคันมาเลยทีนี้เบนไปคันมาเลยอยู่ละอยู่ละ
โดน โอ้ยอยู่ มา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  มามามา
shock lead มาส่ง shock lead ไปยื่นไปคันไปเลยยื่นไปคันจับ shock lead เลยครับยื่นไปคันไปเบนไปคันไปให้ถึง
เดี๋ยวมา เอ้ย
จับช็อคเลย
อาปากน้องน้องอาปากน้องอาปาก น้องหอบ
โอ้ยจะเขียนลูก
ไอ้เหี้ย gripper
ขวาเร็วขวาดิขวาขวา
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยว ไม่เป็นไร gripper มันหลุด
แล้วพี่พ่ออยู่ไหน
ไปกับน้ำแล้วครับ
ไปกันน้ำแล้ว gripper หนึ่งอัน เย็ดเป็ด89 บาทกูใช้ได้ครั้งเดียวเอง
มันไม่ลอยเหรอ
มันไม่ลอยมันหนักไอ้ตัวนั้นอ่ะ มีอีกอันปะ
ไม่ทันแล้วไม่มีครับเพื่อนไม่มีละ
หนูมีในกล่อง
ช้อนขึ้นมาเลยครับช้อนขึ้นมาเลยช้อนขึ้นมาเลย
เข้าไอ้นี่ไง ไม่อยากเข้าตัวบุ๋งมันติด
ไม่เป็นไรนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็วางลง ก็ปลด ในสวิงเลยปลดปลาในสวิงเลยจะได้ถ่ายให้ดาวถือถ่ายรูปได้
gripper เธอ
อยู่ในกล่องค่ะ
โอ้ใหญ่ตัวเนี้ย
ยังหนักอ่ะ
นะ
ยกสูง
เธอนั่งตรงนี้ได้ไหมนั่งบนถังได้ไหม
ใช่ไหม
นั่งบนถังได้ไหม
ตกเองฝีมืออันนี้เคยได้ใหญ่สุดเท่านี้ไหม
เท่านี้แหละ
ไม่เคย
ไม่เคยนะเนี่ยใหญ่สุดใน
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละใหญ่สุดแล้วแหละ
ชีวิตเลยนะ เท่าที่หนูเคยได้นะยังมีใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยววันนี้ตามมาให้ใหญ่กว่านี้อีกนะ
โอเค
เอาใหญ่กว่านี้อีกนะ เย้ โอเคสวยงามไปส่งไปข้างหน้าได้ ถ้าหนูได้ปลาเยอะๆหนูแนะนำด้วยนะว่าน้ำมุ้งต้องตียังไงปั่นยังไง
โอ้โหก็เกิน
<laughs>
เขาคืออาจารย์หนู
โอ้โห
ได้ปลาที่ทำไปถูกทุกข้อ เอาลุย
โอ้ย สวยอ่ะ อย่างสวย เอาเว้ยเหยื่อตัวนี้แม่งราคาขึ้นอีกแล้ว
<laughs> ราคาเดิมก็หาคนซื้อยากแล้ว <laughs> หามานะครับหามา
ยังไม่พอใช่ไหมราคาเนี้ย
ยังไม่พอ
DB สีส้ม